พามารู้จักร้านดังร้านเด็ดในตลาดสวนจตุจักร สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามารู้จักร้านค้าในตลาดสวนจตุจักร ร้านนี้นะบอกเลยใครเป็นสายตู้ไม้น้ำปลาสวยงามเนี่ยต้องห้ามพลาด ป้าเราไปรู้จักร้านนี้กัน
สวัสดีครับผมร้าน ebiclub นะครับที่ร้านก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้น้ำปลาเล็กเมดากะมีจัดตู้ไม้น้ำเป็นเซตด้วยนะครับร้านอยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรนะครับซอยสี่ห้อง บี ยี่สิบหกครับเมดากะตอนนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเมดากะก็เลี้ยงง่ายถ้าสำหรับลูกค้าที่เลี้ยงง่ายๆตัวเอลเลอร์ที่เป็นไฮบริดเนี่ยก็จะเลี้ยงง่ายจริงๆแล้วถ้าเป็นกลุ่มปลาเมดากะก็จะมีอาหารเฉพาะของเขามี conditioner ของเขาเพราะเขาเลี้ยงในอ่างนะครับแล้วก็ปลาเล็กก็จะมีอาหารพิเศษที่ร้านก็จะใช้ของ jbl อยู่นะครับเป็นของเยอรมันแล้วก็ถ้ากลุ่มไม้น้ำที่ร้านก็จะเป็นกลุ่มของ seachem ที่ใช้อยู่ครับก็ถ้าใครที่ชอบปลากลุ่มปลาที่ค่อนข้างไม่ได้ตัวใหญ่มากตัวเล็กเลี้ยงรวมกันได้นะครับจะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาต้นไม้น้ำยังไงก็ถ้าสนใจก็มาดูได้นะครับก็มีทุกช่องทางเลยนะครับจะใช้ ebiclub Thailand ทั้งหมดเลย Facebook นะครับ Instagram TikTok มีหมดเลยครับ
บอกเลยนะร้านนี้เนี่ยครบจบสำหรับสาวกตู้ไม้น้ำตู้ปลาสวยงามเลย ใครสนใจก็แวะมาได้ที่ร้าน ebiclub Thailand ได้เลยนะ เจ้าของร้านเนี่ยใจดีมาก อย่าลืมแวะกันมานะ ต่อไปเราจะพาไปดูร้านไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ